คือพลาดสมจริงจริงๆวันนี้ผมเลยห้อยมา
คือ ตั้งใจจะเอาตัวไหนคือพลาดตัวนั้น
ใช่ครับ
วันนี้เองตั้งใจมาเอาอะไร
มาเอาใบแดงครับ
อ๋อจะได้พลาด
ฮะ
จะได้พลาดไม่ได้ใบแดง
โอเค
เฮ้ยอันนี้ก็ห้อยมาเหมือนกันเหรอเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ประคำ
ไอ้นี่ สายอีสานใต้นี่
ประคำครับประคำผม
อันนี้หลวงปู่อะไรครับเนี่ย
หลวงปู่เมี่ยมเองจำไม่ได้เหรอหลวงปู่เมี่ยมที่เราไปเรียนกันอะ
หลวงปู่พรีเมียมนั่นเหรอ
ดำเมี่ยม ดำเมี่ยมคือมาเอาใบดำเลย
เฮ้ย แต่ว่าหลวงปู่พาดก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่เมี่ยมมาก่อนนะ
ใช่เองจำได้ใช่ไหม
จำได้
คาถาว่าไงนะคาถา
คาถาเก่าๆตอนที่พ่อเราสอนมันจะเป็นแบบ
มา
มึงอยากติดไหม
ไม่อยากติดเราอยากได้ใบดำ
มึงต้องท่องตาม
ต้องตามว่ามา
โอมพุทโธ
โอมพุทโธ
โอมธัมโม
โอมธัมโม
โอมพรชนะ
โอมพรชนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันนักร้องนะ
เอาใหม่เอาใหม่ ลืมไงโอมพุทโธ
โอมพุทโธ
โอมธัมโม
โอมธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
สังฆัง
สังฆัง
สังเขป
สังเขป
สังขาร
สังขารเดี๋ยว เฮ้ยมันเริ่มจะออกไปทะเลออกแล้ว
อันนี้คาถามึงไม่รู้จริงอย่าเถียงกูดิวะ
เอ็ง มึงลืมแล้วคาถา
ไม่ลืม
อันนี้คาถาเก่า
พุทโธ
พุทโธ
พุทธา
พุทธา มึงหิวผลไม้เหรอ
ตั้งใจท่องที่วะมึงจะติดทหารนะเนี่ย มาขัดมุกเราแล้วมึงเห็นไหม
เฮ้ย ไอ้คู่นี้
นะ
ไอ้คู่นี้คุ้นๆนะ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ใคร
ไม่รู้น่าจะเป็นนายสิบหรือเปล่า
ตรง
พี่เป็นใครอ่ะ
โอ้โห
ผมสิบตำรวจตรีนุกธนดลอุ้ย สิบตำรวจตรีธนดลศรีแววครับ
ตำรวจเลยนี่งานทหารนะ
อันนี้เขา ทำงานทหารเฮ้ย
ไปขอเสียงกองเชียร์หน่อย
โอ้โห ญาติพี่น้องมาเยอะเลยวันนี้นะโอ้โห
พ่อแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขอมุกนึงนะ
โอเค
เดี๋ยว
ขอมุกนึง
อันเมื่อกี้คาถาเก่าอ่ะ
อันนี้คาถาใหม่ จากหลวงปู่
พี่ปู่เมี่ยม
เมี่ยม
มึงพี่จำไม่ได้เลยว่ะมึงจำได้ไหมเนี่ย
นี่ จำได้
เอาแล้วพี่จะท่องตามเอา
อะระหะโต
อะระหะโต
อะระตโน
อะระตโน
โตโยต้า
โตโยฮะอะไรวะ
ฮะ
อันนั้นมัน
เดี๋ยวจำเลยช่วงนี้พวกนี้อยากออกรถเลยคิดอะไรรถไปหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่เอาใหม่
เอาดีๆอะระตโน
อะระตโน
นะโม
นะโม
พุทโธ
พุทโธ
ปาเจโล
ปาเจเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้ยังคาสิโนอะไรอยู่โคโบต้าอยู่เลยมึงจะไปไหนเนี่ย
ช่วงนี้อยากได้ปาเจโร่แล้วแหละ
โอ้เอาใหม่สิเอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆเหรอ
เอาคาถาที่ล่าสุดเลยที่ว่าไม่ที่ว่าจับแล้วปุ๊บคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น
เอามาจำได้แล้วหลวงปู่เมี่ยม
ลูกปีเมียมมา
คนสุดท้ายแล้วเตรียมมาแค่นี้ ปานา
ปานา
ปัทนา
ปัทนา
ปาตี